ชานีทำท่าทางแปลกๆ วิเรนดากับชานีทะเลาะกัน ทั้งหมดมันเป็นเพราะ เรื่องที่นิมมี่เล่า นี่ชานีรู้เรื่องที่วิเรนดากับเรา <sighs> ไม่ เป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้น ชานีจะมาห่วงเราทำไมล่ะ ไม่หรอก เป็นไปไม่ได้ ดูเรื่องที่ชานี อยากจะส่งเราไปที่ชาจา เป็นเพราะเรื่องนี้อย่างนั้นเหรอ เพราะว่าถ้ารู้แล้ว ว่าเรา เวเรนดามานี่
อ้าวพี่ มีอะไรครับปล่อยผม
เวเรนดาฉันโทรหาตั้งหลายรอบทำไมไม่รับสายฉัน
ก็ผมยุ่งอยู่ มีอะไร
นิมมี่มาที่นี่
ผมรู้ชานีโทรบอกไปแล้วครับ
แต่สิ่งที่เธอบอกกับฉัน มันทำให้ฉันเป็นกังวล
นิมมี่ว่ายังไง
เธอบอกว่าชานีมีเรื่องกังวลใจอยู่ เธอคิดหรือเปล่า ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องนี้
จะรู้ได้ยังไง
วิเรนดา มองหน้าฉันแล้วพูด บอกความจริงมา ว่าชานีเริ่มสงสัยเรื่องเราแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก มันคงไม่ได้เป็นแบบนั้น
นิมมี่ พูดถึงภาพกล้องวงจรปิดด้วย
ภาพอะไร ผมไม่เห็นจะรู้เรื่องคลิปนั้นเลย
วิเรนดา นี่เธอแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าชานีไม่รู้เรื่อง
เธอไม่รู้อะไรหรอก
วิเรนดา สาบานกับฉัน บอกฉันมาว่าเธอพูดความจริง
แล้วทำไมผมต้องสาบานกับพี่ด้วยล่ะ
วิเรนดา ถ้าเธอยอมสาบานกับฉัน แล้วยังกล้าโกหกอีกแล้วก็ เธอจะได้เห็นฉันตาย สาบานสิ สาบานต่อฉันแล้วพูด บอกข้อกล่าวหาทั้งหมดเป็นเท็จ เธอบริสุทธิ์ พูดสิ สาบานสิ
ผมสาบาน
ฉันได้ยินเสียงรถคุณมาสักพักแล้ว ทำอะไรอยู่ข้างล่าง
มีสายสำคัญน่ะ
นี่ <laughs> ดูสิคะ นิมมี่ชวนไปงานแต่งละดีหรือเปล่าคะ เธอบอกว่าเราต้องไปให้ได้นะ
เอาสิ งั้นคุณก็ไป
อะไรกัน คุณยังลืมเรื่องนิมมี่ไม่ได้เหรอ
เปล่า ทำไมผมต้องจำด้วย
อย่างหงุดหงิดไปเลยค่ะ เธอยังไม่รู้ว่าฉันเห็นคลิปนั่นแล้ว ฉันบอกเธอไปว่า ฉันลบไปก่อนที่จะทันได้ดู
หาอะไรให้กินหน่อยเถอะ เริ่มง่วงแล้วด้วย พรุ่งนี้ต้องไปอมริสา
อมริสาเหรอ ทำไมล่ะ
นัดกับตัวแทนน่ะ ตั้ง3ที่
ฉันไปด้วยได้ไหม
คุณจะไปทำไมชานี ผมจะต้องค้างคืน แล้วกลับมาอีกวันหนึ่ง
ได้ค่ะ ฉันจะเตรียมชุดนอนกับเสื้อผ้าให้ ล้างหน้าล้างตา เดี๋ยวไปหาอะไรมาให้ทานนะ รีบหน่อยนะคะ
วิรันดา เธอจะกลับมาคืนนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ กลับพรุ่งนี้
งั้นเหรอ ไม่เห็นบอกก่อนเลย ว่าจะนอนค้างที่นั่น
เขาบอกฉันแล้วล่ะค่ะ กินนี่สิคะ ขนมงานแต่งของนิมมี่
ไม่เอาหรอก กลับมาก่อนนะ วันนี้สายแล้วล่ะ
วิรันดา ขี่รถระวังนะ
พี่คะ ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ เขาไม่ขี่รถ เขาไปแท็กซี่
อ้าวนี่ เขาลืมปิ่นโตนี่ วิรันดา วิรันดา วิรันดา
มีอะไรอีกคะพี่ เขาไปแล้วค่ะ
นี่ไง พี่ตื่นมาทำภารทาให้แต่เช้าแต่พี่ลืมเอาปิ่นโตให้เขา
คงไม่จำเป็นแล้วค่ะ เขาดูแลตัวเองได้
ใช่ชานีเขาดูแลตัวเองได้ ถ้าเขาเอาของกินจากที่บ้านไป มันน่าจะดีกว่า น่าจะยังไปไม่ไกลพี่โทรหาเขาดีกว่า
พี่คะฉันบอกว่าไม่ต้องยุ่งไง จะกังวลอะไรนักหนา
ชันนี่ทำไมพูดจาแบบนั้นทำไมพี่จะห่วงเขาไม่ได้ล่ะ
ก็ฉันอยู่ตรงนี้แล้วไงคะ ฉันรู้
ใช่ก็จริงแต่ก่อนที่เธอจะมาอยู่ พี่ก็ดูแลคอยทำอาหารให้เขาอยู่แล้วนะ อย่ามัวเสียเวลาเลย พี่ไปโทรหาเขาก่อนดีกว่า
พี่ไม่จำเป็นต้องโทรไปหรอก ทั้งที่มันไม่มีอะไรทำไมต้องสร้างเรื่องด้วย ถ้าเขาอยากกินอาหารจากบ้าน ฉันก็จะทำเองค่ะ
ที่พูดเนี่ยหมายความว่ายังไง เธอตั้งใจจะไม่หยิบอาหารให้เขาเหรอ ทำไม ทำไมถึงไม่ให้เขาเอาไป
แล้วฉันต้องบอกพี่ทุกอย่างเหรอคะ
ใช่มันก็ควรไหม
งั้นก็ฟัง เรื่องระหว่างพี่กับวิเรนดา ฉันรู้หมดแล้วค่ะ
ชันนี่ อย่าพูดพล่อยๆนะ
ต่อให้ขึ้นเสียงใส่ฉัน มันก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ พี่จำได้ไหม ว่าที่ฉันถามว่าทำไมไม่ใส่กำไล พี่บอกว่าพี่ทำมันหัก
ก็มันหักแล้วทำไมล่ะ
หักได้ยังไงล่ะ ในห้องนอนของฉัน บนเตียงของฉัน ที่หนีบผมอีก ทำไมถึงได้ไปอยู่บนเตียงนอนของฉัน ตอบสิ พูดออกมาเลย มีใครอยู่บ้านไหมจ๊ะ
คุณอาคะ
อ๋อ
สวัสดี
โชคดีจ้ะโชคดีจ้าเป็นไงบ้าง
ดีค่ะว่าแต่ว่าคุณอามีอะไรเหรอคะ
โชคดีจ้ะเสียใจเรื่องแผนล่มด้วยนะที่ไม่เป็นไปอย่างตั้งใจนะเลิฟลี่เป็นคนเล่าให้ฉันฟังเอง
คุณอาคะคือ หนูไม่รู้จะบอกคุณอายังไงดี
อ๋อเธอไม่สบายใจก็ไม่ต้องพูดหรอกนะแต่ชานีเธอก็ควรจะบอกอานี่นาคุณอาคะ หนูไม่สบายใจมากกว่าพี่ ที่เธอไม่ได้ไป พูดแบบนั้นก็ถูกนะตามประสาพี่น้องก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาล่ะ
อาคะไหนๆก็มาแล้วอยู่กินมื้อเที่ยงก่อนนะคะ
ใช่ค่ะคุณอาอย่าเพิ่งกลับเลยนะคะไม่ชะนีที่เรามานี่เพราะจะมาซื้อของนะจ๊ะอีกอย่างหนึ่งบัปปูบอกว่าจะพาเราไปกินข้าวนอกบ้าน
ว่าแต่ไม่คิดจะไปด้วยกันเหรอสนใจไหมครับ
ถ้ามีใครสักคนต้องไปก็ให้พี่เจสซี่ไปแล้วกัน วันนี้น่ะดูเหมือนว่าเธอ จะเหงาเป็นพิเศษเลย แต่เจสซี่เธอมีวิเดนดากับชานีอยู่ด้วยยังจะเหงาอีกงั้นเหรอ งั้นออกไปซื้อของกันแล้วค่อยกลับมานะค่อยกลับมากินข้าว ชานีช่วยอะไรหน่อยสิ ทำกาทีให้กินหน่อยฉันชอบกินมากๆเลยล่ะได้สิงั้นเราไปกันเลยไหมจะได้รีบกลับมากินข้าวนะ
โอเคบ๊ายบาย
อย่ามาเดินหนีทั้งที่ยังไม่ได้ตอบคำถามสิคะ
พี่ไม่จำเป็นต้องตอบคำถามอะไรทั้งนั้น
ไม่จำเป็นหรือว่า ไม่มีอะไรจะตอบกันแน่
คำพูดคำจาแย่มากนะ
ใช่ ตั้งแต่รู้ว่าพี่ทำตัวน่าละอาย ฉันก็ไม่จำเป็นต้องระวังคำพูด ฉันรักพี่มากๆในฐานะของพี่สาว ฉันเคารพพี่ แล้วดูสิ่งที่ฉันได้กลับมา มันใช่หน้าที่พี่หรือพี่สะใภ้ไหม นี่คือสิ่งตอบแทนน้องคนนี้เหรอหรือไม่เคยคิดถึงมันเลยสักอย่าง เป็นผู้หญิงก็ควรมีเกียรตินี่นา ทำไมถึงกล้านอกใจสามีหน้าไม่อายจริง
อย่าพูดเหลวไหลแบบนี้นะชานี
จะตบกี่ทีก็ห้ามฉันไม่ได้หรอกนะ ความจริงเป็นเรื่องเหลวไหลสำหรับพี่งั้นเหรอ งั้นก็เอาตามนั้น สิ่งที่แม่พูดถูกที่สุด เจสซี่ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป ใช่ แตกต่างที่สุดเลย เป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ ถ้าพี่อยากได้วิเดนดามากนักแล้วก็ ทำไมถึงบอกให้พวกเราแต่งงานกันล่ะ
พี่ไม่ได้บังคับเธอสักหน่อยนะ พี่ให้เธอถามเรนดาเองไม่ใช่เหรอ แล้วพี่ก็บอกแล้ว ว่าถ้าสงสัยอะไรก็ให้ถามเลย บอกว่าพี่เห็นแก่ตัว แต่ตอนที่เธอยอมรับข้อเสนอนั่นนะ ทั้งที่รู้ว่าวิเรนดามีปัญหาอยู่ เธอไม่เห็นแก่ตัวเลยเหรอ เพราะเธอเองก็รู้ว่า พี่ปูนำอยากให้เธอ แต่งงานกับคนที่แก่กว่าตั้ง12 ปี ไหนจะโดนพี่ปูนำเอาเปรียบโขกสับตลอดทุกวัน
แต่มันแตกต่างกันนะ การโขกสับกับการทำร้ายความสัมพันธ์ จนถึงตอนนี้พี่ก็ยังพูดยอกย้อไปมา ไม่ยอมตอบคำถามอะไรเลยสักอย่าง เพราะว่าฉันศรัทธาในตัวพี่ หลับหูหลับตาเชื่อ ยอมแต่งงานแล้วย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ววันหนึ่ง ศรัทธาของฉันมันก็พังลง แล้วตัวฉัน ก็อยากจะพูดถึงแต่ความจริง ไม่ใช่เรื่องหลอกลวงอีก หลังจากวันพิธีศพของคุณแม่ มีคนตายในบ้านของเรา ก็เหลือแต่พี่คนเดียวเท่านั้น ที่จะให้ฉันศรัทธา ที่ยังมีความสัมพันธ์ด้วยอยู่
มันก็ใช่ แต่ตอนนี้เธอตัดความสัมพันธ์นั้นไปแล้ว เธอมายืนอยู่ต่อหน้าพี่ ถามคำถามพวกนี้ ขอโทษเถอะนะชันนี เธอเคยถามมัน กับวิเรนดา สามีตัวเองบ้างหรือเปล่า
ถามสิ ฉันถามเขามาหมดแล้ว เขาตอบฉันมาทุกคำถามด้วยล่ะ แล้วก็บอกขอโทษฉัน และสัญญาว่าจะซื่อสัตย์กับฉัน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า ฉันจะต้องไม่ถามพี่นี่นา
บอกฉันมาเธอพูดความจริง ถ้าเธอยอมสาบานกับฉัน แล้วยังกล้าโกหกอีก เธอจะได้เห็นฉันตาย
ผมสาบาน
พี่คงคิดสินะ ว่าพี่รู้จักวิเดนดาดีกว่าใครนะเปล่าเลย พี่ไม่รู้จักเขาเลยแม้แต่น้อย
ตายแล้วทำอะไรอยู่ทำไมถึงเปิดประตูช้าจังเลยอ่ะ
พี่กับฉันกำลังคุยเรื่องสำคัญอยู่ค่ะ เอาอะไรมากันคะ
ก็พี่ได้ยินว่าพวกเธอจะเตรียมกาทีกันยังไงล่ะ <laughs> พวกพี่ก็เลยกะว่าจะมาทานมื้อเที่ยงด้วยกัน ก็เลยเอาคอฟทัสมาด้วยนะ
คือว่าก็อยากจะอยู่ทานด้วยกันนะ แต่พอดีมีนัดเหมือนกันน่ะคือสามีจะกลับบ้านเร็วก็เลยจะต้องกลับไปเตรียมอาหารให้เขาก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าฉันจะทำกาทีให้กินเอง
<laughs>
พวกพี่มาแสดงความเสียใจกันเหรอคะ
ฮะ
ก็เรื่องที่พี่เขาไม่ได้ไปชาจา พวกพี่มาให้กำลังใจเธอใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นแหละ ได้ยินว่ายกเลิกแล้ว พวกเราก็เลยอยากจะแวะมาเยี่ยมนะไหนลองบอกมาสิ ว่าพวกเธอมีอะไรมาปลอบใจฉันกันแน่
ส่งมาค่ะ
อันนี้จ้ะ
พี่อยู่ที่นี่นะคะ ฉันจะรีบไปเตรียมมื้อเที่ยงก่อนที่คุณอาจะกลับมา
<laughs> ได้จ้ะได้เลย <laughs> นั่งก่อนสิ
เจสซี่ อารมณ์ไม่ค่อยดีเหรอ
เปล่านี่ อย่าเป็นห่วงไปเลย มันก็แค่ไม่กี่เดือนเองใช่ไหมล่ะ แต่ฉันไม่กล้าพูดเลยนะ เธอมีน้องสาวและน้องสะใภ้ที่แสนดีอยู่ด้วยทั้งคน ต่อให้ไม่ได้ไปอยู่กับสามีที่นู่นก็ยังมีชานนีอยู่ด้วย ไม่ว่ายังไงชานนีก็ต้องหาทางส่งเธอไปหาสามีจนได้
นั่นคือสิ่งที่ฉันบอกเธอเมื่อวาน เจสซี่ เธอเป็นอะไร ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ
เปล่าสักหน่อย เธอกำลังชมชานนี ฉันก็กำลังฟังอยู่ อุ๊ยตายแล้ว อย่าบอกนะว่าเธออิจฉานะในบ้านที่มีแต่คนเรียกเจสซี่เจสซี่อยู่ตลอดเวลา ให้เราชมคนอื่นบ้างเถอะนะ ขอเวลาสักเดี๋ยวนะ ฉันจะไปดูหน่อย ว่าชานนีอยากให้ช่วยอะไรไหม
ว่าไง
วิเรนดา ชานนีรู้ทุกอย่างแล้ว เธอรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราแล้ว
แล้วพี่รู้ได้ยังไง ชานีพูดอะไรงั้นเหรอ
ก็พูดหลายอย่างเลย และยังบอกอีกด้วยว่าเธอรู้แล้วก็สารภาพหมดแล้ว วิเรนดาทำไมเงียบ พูดสิ ทำไมเธอไม่บอกฉันว่าชานนี รู้เรื่องทั้งหมดแล้ว
ผมคิดว่าเธอควรรู้
หมายความว่ายังไงฮะ แล้วเมื่อวานนี้ เธอสาบานด้วยชีวิตของฉัน แล้วมันจะเป็นยังไงเหรอ เธอโกหกฉันเหรอวิเรนดา
ใช่ครับแล้วทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก เธอกล้าโกหกฉันแล้วก็ยัง
ครับผมไม่ได้ขอให้พี่เป็นคนทำตั้งแต่แรกนะ ตอนพ่อแม่ของดิมมี่กล่าวหาผม พี่ก็ให้ผมสาบานด้วยชีวิตพี่ต่อหน้าทุกคน ผมก็แค่ทำอีก
วิเรนดา ฉันทำเพื่อพวกเรานะ ทุกอย่างมันจบสิ้นแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว วิเรนดา เธอกล้าโกหกกันได้ ใช่แล้ว เธอทำให้ฉันตาสว่าง เธอไม่เคยสนใจเลย ฉันก็จะไม่เอาเธอไว้เหมือนกัน เธอจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เธอได้ทำลงไป และฉันเอง ก็พร้อมที่จะตอบคำถามทุกอย่างเหมือนกัน ฉันยอมโกหกคนที่ฉันรัก ฉันยอมทำร้ายทุกอย่างจนเกินความพอดี มันแย่ที่สุด แต่ไม่หรอก ฉันจะไม่ยอมให้ใคร มาโทษฉันได้ มันจะไม่มีวันนั้นเป็นอันขาด ไม่มีอย่างแน่นอน
มาทำไมคะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เมื่อเช้านี้เนี่ย พี่ได้ยินเรื่องอะไรบางอย่างเพราะว่า มันไร้สาระที่สุดเลย
จะคิดว่าฉันแต่งเรื่องก็ไม่เป็นไร เพราะมันจบแล้วค่ะ เพราะเรื่องที่ฉันพูดมามันไม่ไร้สาระ
คนไหนที่เป็นคนเริ่มเรื่อง คนนั้นก็ต้องเป็นคนจบมันเอง อย่าเดาสุ่มแล้วเล่ามั่ว ถ้าอยากรู้ก็จงฟัง หลังจากที่เธอแต่งงาน วิเรนดาพยายามควบคุมตัวเองอยู่4 เดือน แต่ก็ทำไม่ได้ เธอก็หยุดเขาไม่ได้ พี่ไม่ได้ขอร้องเขา แต่ว่าเขาเดินเข้ามาหาพี่เองนะ เธอจำได้ไหม วันที่เธอไปกับพี่อโศกนะ แล้วก็ค้างอยู่ที่พักวารา วิเรนดานอนอยู่ในห้องของเขา แล้วประตูก็ล็อกจากข้างใน วันนั้นเธอเองก็เข้าห้องไม่ได้ ก็เลยไปนอนที่ห้องของพี่แทน แล้วหลังจากนั้น วิเรนดาก็ไปที่ห้องพี่ เขาไม่ได้มาหาเธอ แต่มาหาพี่
นั่นมันเรื่องเก่าค่ะ
ใช่ แต่เธอยังรู้ไม่หมด เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิด อย่าคิดมั่วๆ
ดูสิเขามากันแล้วกำลังรอเราอยู่ใช่ไหม
คุณอาคะฉันกำลังรออยู่พอดีฉันอยากจะรอเจอทักทายก่อนที่จะไป สวิตาบอกเจสซี่ด้วยนะว่าฉันจะรีบไปก่อนเดี๋ยวจะสายเกินไปเนอะ
เดี๋ยวมาทุอย่าเพิ่งไปเลยกินมื้อเที่ยงกันก่อนนะถ้าเธอไม่กินด้วยกันแล้วจะทำไปทำไมเสียเที่ยวแย่เลยเนาะ
เสียเที่ยวอะไรกันคะสามีเธอกำลังรออยู่ที่บ้านนะ
จริงอ่ะ
จ้าแล้วเจอกันนะสวิตา
ไปเถอะจ้า
แล้วเจอกันนะ